ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Suki Japan ค่ะ ช่องดีมีสาระให้ความรู้ทางด้านภาษาญี่ปุ่น เน้นการเขียนคันจิให้ถูกวิธีถูกต้องตามสไตล์ของคนญี่ปุ่น แล้วก็มีการเสนอการพับกระดาษ รูปแบบสไตล์ญี่ปุ่นน่ารักน่ารักมากมายเลยค่ะ การเขียนตัวอักษรคันจิลำดับการเขียนเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ สมัยก่อนตอนที่มาอยู่ญี่ปุ่นแรก ๆ เราเริ่มเขียนคันจิ เราก็คิดว่าไม่มีความสำคัญอะไรเลย เพราะภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ ถึงเราจะเขียนผิดลำดับ แต่ตัวอักษรก็ยังสวยดีไม่มีปัญหาค่ะสำหรับตัวอักษรคันจิแล้วลำดับการเขียนเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเราเขียนผิดลำดับตัวหนังสือจะบิดเบี้ยวไม่สวย แล้วถ้าคนญี่ปุ่นเห็นว่าเราเขียนผิดค่ะ เราจะดูไม่ดีมากๆเลยค่ะ
หนึ่ง สอง สาม 上、上。
Up up ข้างบน ข้างบน
หนึ่ง สอง สาม 下、下。
Down down ข้างล่าง ข้างล่าง
ถ้าชอบคลิปนี้ กดติดตามนะคะ บ๊ายบาย またね。